สวัสดีค่ะ อันนี้จะมากินข้าวแล้ว กินแกงหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้สด ใส่เห็ดหูหนูด้วย ใส่มะเขือพวง เห็ดฟาง เห็ดเข็มทอง ข้าวเหนียวด้วย มานะวันนี้ วันนี้ฟ้ามืดค่ะ พัทยา ฝนลง เรากินแกงหน่อไม้ แต่เฟรดเขาก็กินแล้วเสร็จแล้วเขานอนแล้ว เราก็กินแกงหน่อไม้ ฝรั่งไม่กินนะแกงหน่อไม้ ไม่ใช่อาหารเขา เขาใส่ลูกโดดด้วยนะ เขาใส่ลูกโดดเยอะ อร่อย กินเปล่าๆก็กินเฉยๆอ่ะ คือเอายกออกมากินเลยโดยที่ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ แกงหน่อไม้จะไม่เปลืองข้าว กินแกงหน่อไม้จะไม่เปลือง อร่อย หน่อไม้สดนะ ไม่ใช่หน่อไม้ดอง อร่อย จะหยิบให้ดู โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ